สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ พามาดูอโกลนีมานะคะ ที่ตัดยกยอดเอาไว้นะคะ ตัวนี้เป็นอโกลนีมาสุขสมใจปองนะคะ เราตัดยกยอดแล้วก็แช่น้ำเอาไว้นะคะ ถ้าเกิดว่าใครเนี่ยยังไม่ได้ลงปลูกแล้วแช่น้ำไว้นะคะ เดี๋ยวพามาดูกันนะ อันนี้นะคะ พอเวลาเราแช่น้ำไปเนี่ย นี่เห็นไหมคะทุกคน ตัวนี้นะคะมันก็จะติดรากมาแบบนี้เลย เห็นไหมคะ คือรากเนี่ยค่ะ รากก็จะ ออกมาจากตัว ที่เราแช่น้ำนะคะ รากมันจะออกมาแบบนี้ พอรากมันออกมาแล้วเนี่ย เดี๋ยวเราจะพาทุกคนนะคะ มาปลูกกันนะคะ มาดูวิธีการปลูกกันนะคะ หลายๆต้นนะคะ รากออกมาแบบนี้แล้ว มาทำการปลูกกันเลย วัสดุปลูกนะคะ ก็จะมี ใบก้ามปูมะพร้าวสับนะคะ แล้วก็แกบหมักนะคะ คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ ได้วัสดุปลูกแล้วเราก็เตรียมกระถางเลยค่ะ เติมวัสดุปลูกลงไปนะคะ แล้วก็นำต้นนะคะ ลงไป อันนี้จะใช้เป็น2ยอดนะคะ แล้วก็ปลูกลงไปเลย เนี่ยค่ะ ก็มีอยู่4ยอดนะคะ เราก็จะปลูกได้2กระถางนะคะ อันนี้ อีก2ต้นนะคะ นี่ค่ะ เติมวัสดุปลูกลงไปนะคะ จับต้นวางกึ่งกลางกระถางนะคะ จัดเรียงให้เรียบร้อย ระมัดระวังอย่าให้รากหักค่ะ เติมวัสดุปลูกลงไปค่ะ กดให้ตึงมือนะคะ แต่ระมัดระวังอย่าให้รากหัก ได้แล้วนะคะ 2กระถาง ต้นนี้นะคะ นี่ค่ะ ยอดนะคะ เวลาเราตัดออกมาจากตัวต้นพันธุ์แล้วนะคะ ถ้าเกิดว่าเรายังไม่ปลูกลงเลยนะคะ เราก็นำมาแช่น้ำไว้อย่างนี้ พอเวลาที่รากมันออกแล้วนะคะ เราก็ค่อยมานำลงปลูกลงดินนะคะ ตัวนี้ก็รดน้ำให้ชุ่มเลยนะคะ เนี่ยค่ะ รดน้ำให้ชุ่มเลย แบบนี้นะคะ นี่ค่ะ ได้แล้วค่ะ เป็นการขยายพันธุ์นะคะ อโกลนีมาจากการตัดยอดนะคะ แล้วเราก็นำมาแช่น้ำให้รากมันออกแล้วนำลงปลูกค่ะ